อันนี้เป็นภารกิจ เชื่อม wallet ของเกมโซ่นะครับ สำหรับใครที่สมัคร โอ เค เอ็กซ์ เสร็จแล้วนะครับ เพราะเราต้องอาจจะต้องถอนเหรียญไปขายที่นั่น ก็ให้มาที่บูธเนี่ย โหภารกิจโหลดอยู่ ยากมากเลย เนี่ยครับ จะมีภารกิจตัว โอ เค เอ็กซ์ Quest เนี่ยครับ มันน่าจะให้เชื่อมต่อ โอ เค เอ็กซ์ Wallet เราก็กดไปเลยครับ แล้วมันจะเด้งมา อ่า โอเค ก็เชื่อมต่อได้เลย อันนี้ง่ายเลย สรุป เป็น โอ เค เอ็กซ์ Web สาม เนี่ยผมจะ สอน ทำนะครับ โอเค Connect เรียบร้อย โอ้ช้ามากเกมโซ่ โอ้โห โคตรเหนื่อยเลยเกมโซ่ Connect Wallet นะครับ ปุ่มนี้ แล้วก็ Return on Game กลับมาเกมโซ่ โอเค โอ้ย ทำไมยังไม่ได้วะ โคตรช้าเลย อ๋อเนี่ย โอเคได้แล้วของผม Connect Wallet เรียบร้อย มันจะขึ้น อ่า เนี่ยครับ ถ้าแบบนี้คือโอเคแล้ว กลับไปที่เกม โอ้ยช้าใช่ไหม โอเคครับ ค้างไปแล้ว แต่เหมือนเมื่อกี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไป อ่า สอนเปิดกระเป๋าของ อ่า โอ เค เอ็กซ์ สำหรับเชื่อมต่อเกมโซ่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ